โอเคครับสวัสดีครับจอมโจรป่าไผ่ตามฮอยอีสานครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องเข้ามาอยู่ที่สวนคือเก่าครับผม สวนอยู่บ้านครับ นะครับเอาเบิ่งความคืบหน้านะครับความคืบหน้านะครับผม นี่ อันนี้แหนแดงครับเต็ม แล้วครับผมเต็มด่างเขียวแล้ว นะครับ นี่แหนแดงเต็ม เต็มเลยนะครับ มา ต่อมาก็เป็น นี่ครับพี่น้อง นี่ หญ้า ปุ๋ย ครับปุ๋ยคักปุ๋ยหมอกปุ๋ยคอกนะครับ โอเค มื้อนี้เข้ามาอย่างตีพี่น้องนะครับ นี่ผมจะพามาปล่อยปลาไหลครับ นี่ เป็นประมาณ10 กว่าตัวครับมีโคตรปลาไหลครับ ตัวนี้โลกว่าพี่น้อง พี่น้องผมจะมาปล่อยครับ นี่เอาแขนผมนี่พี่น้อง ผมมาปล่อยครับปล่อยลงนี่ละ ปล่อยลงขอบปุ๋ยครับมันอยู่นี่ละ สร้างแหล่งอาหารครับพี่น้องนี่ สุดยอดครับพี่น้องโอเคนะครับมาเริ่มปล่อยกันเลย การเสียเวลานะครับ แบกหน่อยครับพี่น้องให้มันดันลงนี่แหละ นี่ละกินหูยังไงเดี๋ยวมันสิดันลงไปเองครับพี่น้อง นี่มันได้กลาง มันสิลงไปไหนบ้างล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราเจาะหูกัน เจาะรูอ่ะโอเคนี่ครับพี่น้อง เจาะหูแล้วครับนี่ นี่เห็นหูแล้ว เทเลยพี่น้องมานี่ ปล่อยลงนี่แหละ เว็บ นี่ ไปเข้าหู ฟังเสียงพี่น้อง ฟังเสียงมันไป ไปดีจ้ะไปดี ไปแล้วครับพี่น้อง ฟังเสียงครับ ตัวนี้ไปเร็วกว่าหมูครับพี่น้อง ไปเร็วกว่าหมูปิดไปก่อน โอเคปิดไปพี่น้อง มันอยู่ในนี่แหละครับพี่น้องมันสิหากินในนี่แหละ โอเค นี่ครับ ปล่อยลงกองปุ๋ยครับพี่น้อง มันอยู่ในนี่แหละครับพี่น้องอยู่ในนี่แหละตัวใหญ่ มันสิบ่ไปใส่มาใส่ครับนี่ ล้างกระติกกัน ล้างตะกร้าก่อน คำครับมันนี่มาคำนะครับ มาคำ ล้างครับพี่น้อง โอเค เข้ามาอัปเดตครับผม ครับ เดี๋ยวก็จะเอา ยามใส่อีกครับ ไปครับไปครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวก็จะไปหาหอบยามาใส่อีกครับ ผมตัดกวางแล้วพุ่นเต็มอีกแล้วครับพี่น้อง ยาเกิดเร็วครับนะครับ เดี๋ยวรถไถเขาจะมาดูดให้อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ดูดให้เสมอกัน ดูดเข้ารอบเนี่ยครับพี่น้อง ดูดเข้ารอบๆเลยนะครับ นี่ เพื่อปล่อยปลาไหลครับมื้อนี้ มันหลายโพด กินบ่ทันครับพี่น้อง พ่อแม่ครับบ่อยากแล้ว มันขังไว้ จะโตนมันครับ เพิ่นก็เลยบอกว่าปล่อยซะนะครับ แหนแดงเขาก็หลายแล้วครับพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวมื้อหน้าก็สิลองเอากุ้งมาลงครับพี่น้อง กุ้งมาลงให้อยู่ในแหนแดงนี่แหละ ให้มันกินแหนครับพี่น้อง กุ้งฝอย เดี๋ยวดักกุ้งฝอยมาลงครับพี่น้อง หอยนี่ก็มีละนะครับ โอเคครับพี่น้อง ฝากติดตามครับ จอมโจรป่าไผ่ตามฮอยอีสานครับ ในการปัจจุบันเฮาเฮ็ดสวน เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนครับพี่น้อง ไถเรียบร้อยพี่น้อง ไปนะครับ กลับบ้านครับ ค่ำแล้วครับ 6 โมงครึ่งแล้วครับ เกือบทุ่มหนึ่งละนะครับ กว่าจะมาเฮ็ดนะครับ มันฮ้อนแฮงนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ อากาศฮ้อนนะครับ สิเป็นไข้เป็นหวัดท้องเสียเนี่ยนะครับ ดูแลเจ้าของนะครับ นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ สำบายดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย